สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำส้มตำเจทานกันค่ะไปติดตามนะคะทำง่ายๆสไตล์ที่บ้านค่ะ มาค่ะส้มตำเจค่ะวันนี้ ใส่พริกไป3 เม็ด โขลกเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บจ้า น้ำตาลปี๊บต้องตำก่อนเพราะว่าเขาแข็ง โขลกก่อนให้ละเอียด โอเคละเอียดแล้ว <coughs> มะเขือเทศมื้อนี้แหละค่ะทำกินเองเนาะ โขลกเข้าไป น้ำมะนาวหน่อย2 ซี่ น้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามเข้มข้นเลยนะเนี่ย แล้วก็ซีอิ๊วขาวถั่วเหลืองนะคะไม่ใช้น้ำปลานะคะวันนี้ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวถั่วเหลือง เจนะคะ คนเข้าไปเลยแล้วก็ชิมรสก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอชิมรสแป๊บหนึ่ง มาค่ะรสชาติได้ที่แล้ว จะเป็นน้ำลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย <coughs> ครกใหญ่ลึกหน่อย <laughs> จากนั้นมาใส่เส้นจ้าเดี๋ยวแบ่งไว้ก่อน สามี ส้มตำเจ โอเค ตำไปเลยค่ะ ให้แซ่บๆใส่ไปอีกหน่อยนึง โอ้เผ็ดได้ใจ รสออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ต้องเปรี้ยวหวานมันเค็มต้องนี่ค่ะความหวานจากถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ ใส่ไปเลย เอาละพอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา นี่จ้าเป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ยเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะคะ มา นี่เห็นไหม นี่ต้องอย่างนี้ น้ำเยอะๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยโรยถั่วอีกหน่อยนึง โรยถั่วไปสักหน่อยนึงให้น่ากินหน่อยค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ส้มตำเจค่ะ เสร็จแล้วค่ะส้มตำเจช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะช่วยกดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ